แมทชีวิตในแบบคุณ All New Toyota a t i v นี่แหละรถของเรา บิดเป๊ปซี่ขวดใหญ่ โมเมนต์ไหนก็ซ่าสุดฤทธิ์
สุดยอดมากขอบคุณทุกคนครับ โชว์นี้ซ่าสุดๆไปเลยพี่
เฮ้ยนนท์มาดูนี่สิ
เฮ้ยเขาสร้างแล้วแต่ยังไม่เริ่มเลยเหรอ หรือว่า
เปิดเป๊ปซี่เมื่อไหร่ก็ซ่า
ฮะยังไม่กลับกันอีกเหรอ ขอซ่าต่อด้วยคนดิ
จังหวะซ่าไม่มีวันหมด มีเป๊ปซี่ขวดใหญ่ โมเมนต์ไหนก็ซ่าสุดฤทธิ์
Squeeze it, dip it, squeeze it, eat it, squeeze it, dip it, squeeze it, eat it.
QP Truffle Mayo และ QP Cheddar Cheese Mayo อร่อย สนุกหยุดไม่ได้
ให้ความเหนือระดับขับเคลื่อนคุณไปให้ไกลยิ่งกว่า Toyota Fortuner Signature of Excellence.
วันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
กาแฟอร่อยอร่อยแต่น้ำตาลน้อยลงอยู่ไหนนะ
เนสกาแฟซองม่วง อยู่นี่นะ สูตรน้ำตาลน้อยลง 50%
เนสกาแฟซองม่วงนี่นะน้ำตาลน้อยลงซองม่วงต้องมาซองเนี้ยนะอร่อยมากค่ะ
เนสกาแฟซองม่วงอยู่นี่นะ
ผมมิวค่ะหลุดร่วงเยอะมาก เราจะมีวิธีแก้ปัญหาไหมคะ
นี่ครับ ยาสระผม Smooth E Anti Hair Loss ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
97% ของกลุ่มตัวอย่างรู้สึกช่วยให้ผมขาดหลุดร่วงลดลง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ มิวมั่นใจ ยาสระผม Smooth E Anti Hair Loss
ต้องใช้เงินเป็นแสนเลย หาจากไหนดี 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 หาจากไหนดี
หาได้ที่ Car for Cash ค่ะ เพราะเรารับมอเตอร์ไซค์มากรุ่น ให้วงเงินเต็มร้อย ยันสู้ทุกปัญหา add ไลน์ Car for Cash
ผมรักเต่าทองกินแต่เต่าทองหลายปีหลายปี เรารักเต่าทองกินแต่เต่าทองแล้วมาตั้งนานหลายปี จะเต็มตัวแบบเส้นแบบโบหมึกแท้เต่าทองก็รสชาติดีดี
รักปลาหมึกแท้ๆรักเต่าทอง
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมโรเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง 97%ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
ดีขึ้นอีกได้ไหมนะ
สูตรใหม่ S26 Gold สฟิงโกไมอิลินเพิ่มขึ้นอีก สูตรใหม่ S26 Gold และ S26 Gold Pro C มีสฟิงโกไมอิลิน
เขาว่าซักผ้ากลางคืนจะเหม็นอับ เขาเนี่ยใครอ่ะ ไม่ใช่ยาแน่ก้าวข้ามความเชื่อเดิมๆ ย่าเลือก Fine Line Midnight Wash ที่มี FX Tech ช่วยขจัดคราบ สลายกลิ่นอับชื้น ให้ผ้าหอมยาวนาน 4 สัปดาห์
เฮ้ย นั่น KFC
KFC แพ็กเกจพอใจ 199 บาท เริ่ม 5 ตุลาคมนี้
ว้าว
ตรงนั้น ตรงนี้ ไหนล่ะริ้วรอย
KA Aging Pro ด้วยส่วนผสมชั้นนำของโลก ช่วยลดริ้วรอย ให้ผิวดูอ่อนเยาว์
ปูเลือก KA Aging Pro มือโปรเรื่องริ้วรอย
วันนี้พอแค่นี้นะ กำลังรีบไปค่ะ
เบลล่า สคริปต์ใหม่
มาดื่มแบรนด์
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สุขในแบบของโบต้องได้ลองอะไรใหม่ๆ กับยำยำจัมโบ้ซองใหม่นี่เลย เส้นเหนียวนุ่มลื่น แซ่บ สุดสไตล์ไหนก็ไปให้สุดได้ยำยำจัมโบ้สุขให้สุดสไตล์เรา
จอยได้ไม่สุดเพราะปัญหาไม่รู้จบใต้วงแขน ใหม่วาสลีนโรลออนเซรั่มขั้นสุดของวาสลีนกลูตาโกลแอมพูที่มีไนอาซินาไมด์เข้มข้น ช่วยลดรอยคล้ำ ผิวดูเรียบเนียน รู้สึกดู glow ใสขึ้น มั่นใจชนะขาด ใหม่วาสลีนกลูตาโกลแอมพู
มาม่ารหัสครับลุ้นรับ iPhone 60 วัน 60 เครื่องถึง 29 พฤศจิกายนนี้ Uniqlo Extra Fine Merino อากาศสลับก็ปรับให้สบาย
เอาละครับ ตอนนี้เรา